มาแล้วท่านผู้ชม
เอาละเว้ยเอาละว่าออกมาไม่มีการพูดจาพาทีนะพี่น้องเอ๋ยใครดีใครได้ใครใหญ่ใครอยู่ใครไม่สู้ตัวนี้มีโอกาสตกรอบไปจะมาเป็นถ้วยขออย่างแน่นอนมาดูเที่ยวนี้เทพชัยชาญหรือว่าเทพชาญชัยพี่น้องจากบ้านดอนคำเริ่มถลำตับเต่าออกมาก่อนแล้วเพราะว่าเจอธิดาเพชรนารายณ์บนเวทีทำมาจะนี่จะว่าหัวพีหัวท้ายพีท้ายพี่น้องจากบ้านท่าโพพี่น้องจากบ้านท่าโพจะโผล่ก่อนมาหรือไม่เอาละเว้ยเริ่มจะลงแรงแทงมาสิ่งที่ว่าตาต่อตาฟันต่อฟันหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายใครจะไปใครจะอยู่เริ่มรีบเรียกว่าแต่มาไม่มีใครยอมใครแล้วจ้า
เอาละครับท่านผู้ชมมาดูเทพชันชัยเทพชัยชันเทพชันชัยกับเพชรนารายณ์ใครจะอยู่ใครจะไปว่าไงเปิดผายผายมือสู้กันมาแบบยิบตานะพี่น้องใครจะเป็นที่สองในสายใครจะเป็นที่สองในสายนี่คู่ขี้สูสีเบียดสีฉีกกันมาเทพชัยชันก็ไม่ยอมธิดาเพชรนารายณ์ก็ไม่ยอมโอ้โหพี่น้องใส่เสื้อสีแดงมืดฟ้ามัวดินแดงเยอะคือแดงเยอะคือมาแล้วก็เทพชัยชันก็ไม่ยอมธิดาเพชรนารายณ์ก็ไม่ยอมแล้วครับท่านผู้ชม
เอาละครับท่านผู้ชมไม่อยากเป็นสองรองใครแล้วตอนนี้ใส่กันมาแบบเสดอเสดอแล้วผู้ชิงเดินที่สองในสายดูดีๆครับท่านผู้ชมใครจะอยู่ใครจะไปใส่กันมาแบบ จ้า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 แล้วจ้า
เรียกว่ามืดฟ้ามัวดินฟ้าสถานดินสะเทือนขับเคลื่อนตัวแรงกันสัดกันมาอย่างเต็มสปีดสุดขีดความเมามันเอาแล้วไม่ต้องขยันขยอดันกันมาอย่างเดียวแม่ร่องน้ำสีแดงเริ่มตะแคงซับมาแล้วเริ่มตะแคงซับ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 อย่างกับมาม่าหรือไวๆแล้วท่านผู้ชม
มาถึงตรงนี้ยังดูไม่ออกยังบอกไม่ได้ว่าใครจะไปใครจะอยู่เพราะว่าเรือทั้งคู่กอดคอหอมแก้มแขนด้วยราวีไม่ยอมเลิกลาที่ใช้ฉันล่องน้ำสีแดงจะถูกจะแทงบอกว่าเอาสีแดงดีกว่าเริ่มมาแรงแสงมาเริ่มมาแรงแสงมาธิดาเพชรนารายว่ายังไงนาราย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 เริ่มลงผายแบบเจ็บไปหมดแรงหรือเปล่าหรือว่าโซตกเอาเลยเว้ยหรือว่าโซจะหลุดเอาเลยเว้ยเพชรนารายว่ายังไงขอไปถึงไหนแล้วว่ายังไงตื่นนอนกันหรือยังธิดาเพชรนารายเริ่มสับ เทพชัยชาญขันทลุเข้าไปเส้นใจไปแล้วแต่ว่าเทพนารายเพชรนารายบีเทพนารายบีเทพนารายบีเทพนารายบีไพ่คือข่อยภาคนะแม่
สุดท้ายก็
เรือเข้าเส้นชัย
มันหมายความว่าอย่างคุยเลยนี่ท่านผู้ชมหัวเพียงท้ายมันนะ มันก็ผิดอีนี่แหละเว้ย
โอ้ยหัวเพียงท้ายท้ายเพียงหัว
ต้องตัดสิน
สุดยอดครับ
ต้องตัดสินด้วยกล้องบ่จ้านี่
แล้วแต่ที่คิดว่าค่ะ
กับเรือเที่ยวนี้มีผลนะครับใครชนะก็มีโอกาส เข้าที่2ของสายนะครับมาดูผลการแข่งขันกับเที่ยวนี้เป็นเรือ12 ฝีพายในสาย A ระหว่างเรือดีล่องน้ำแดงครับเทพชัยชาญ พบกับเรือดีที่ไม่ธรรมดาครับธิดาเพชรนารายณ์ผลการแข่งขันนั้นคณะกรรมการเส้นชัยครับร่วมกันตัดสินให้เรือที่อยู่ล่องน้ำสีแดงเทพชัยชาญเป็นฝ่ายชนะครับ
หลังจากนี้เพื่อไม่เสียเวลาท่านผู้ชมมาดูเที่ยวที่15ประเภท12ใบพาย ธิดา